เราไม่ได้คุยกันเชิงจีบกันมาตั้งแต่แรกนึกออกไหมก็ก็ไปแค่ไปจอยคอนเทนต์กับเขาแล้วหนูบอกตั้งแต่แรกเลยว่า ไม่เอาดราม่านะพอไปคุยก็ดราม่าพอไม่คุยก็ดราม่าคือสุดท้ายไม่ว่าจะทำยังไงมันก็จะโดนสักทางหนึ่งนึกออกไหมก็เลยไม่รู้จะทำไงแล้วเลยเงียบเลือกจะเงียบดีกว่าก็ถ้าจะให้เสแสร้งพูด ให้ทุกคนรู้สึกดีในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้จะให้มานั่งโกหกอ่ะหนูทำไม่ได้ละครจบก็คือจบมีความสุขแค่ตรงนั้น
ละครจบก็คือจบมีความสุขแค่ตรงนั้น
ก็คือแค่ละครจบอะรู้ว่ามันเป็นแค่ละคร
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนเชียร์ให้เป็นคู่จริงสำหรับพี่ฮง หรือโอปป้าฮง อินฟลูเอนเซอร์และแรปเปอร์ชาวเกาหลีใต้ชื่อดังกับสาวรถไถ หรือฝนสาวไทยอารมณ์ดี ผู้มีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์จากคลิปที่ไลฟ์พูดคุยกับพี่ฮง ที่เคมีเข้ากันเข้ากัน ก็ทำให้มีแฟนๆตามจิ้นคู่นี้เป็นจำนวนมาก
ชื่อเหมือนแฟนในอนาคตเลย
ปกติเวลาหัวเราะเสียงแบบนี้
ไม่ใช่เสียงหัวเราะค่ะพอดีพ่อสตาร์ทรถไถค่ะ
อ๋อเปิดกล้องใช่ปะ
ใช่ แล้วมันต้องทำไงให้มันเห็นโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออแป๊บนึงนะคะ เขิน มือสั่นเลยอะ
สวัสดีครับเอ่อผมชื่อหงนะครับทำไมเธอสวยจัง
โดยคลิปดังกล่าวนะคะก็มีผู้เข้าชมมากถึง สิบ ล้านคน งานนี้พี่ฮงก็ได้บินลัดฟ้าไปหาสาวรถไถถึงประเทศเบลเยียม ตามสัญญาที่เคยลั่นเอาไว้ ซึ่งช่วงเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายคนเริ่มจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างจริงจัง บางก็ลุ้นให้ทั้งคู่ขยับสถานะไปเป็นแฟน แต่บางคนก็เชื่อว่าคู่นี้แค่คอนเทนต์เท่านั้น เพราะดูเป็นไปได้ยากทั้งเรื่องระยะทางและไลฟ์สไตล์ซึ่งต่อมาพี่ฮงก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องความสัมพันธ์กับสาวรถไถผ่านสตอรี่ ไอ จี โดยบอกว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะดูเป็นไปได้ยากเพราะเรื่องระยะทาง แต่ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดี แม้จะต่างคนต่างยุ่งแต่ก็ยังคุยกันอยู่ คิดว่าคงต้องใช้เวลา จะเป็นไปได้หรือไม่ได้นั้น ก็อยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่อยากเร่งรีบ เพราะมองความรักเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ไม่เอามาทำคอนเทนต์อย่างแน่นอน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆที่ตามเชียร์โล่งใจไปตามๆกันแต่แน่นอนค่ะว่ากระแสคู่จิ้นก็ย่อมมาพร้อมกับดราม่าที่มีเข้ามาไม่หยุดหย่อน จนทำให้สาวรถไถออกมายอมรับว่ารู้สึกอึดอัด ไม่อยากทำให้แฟนๆเสียใจ หากวันหนึ่งไม่เป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวัง แต่อยากให้เข้าใจว่าสุดท้ายถ้าเป็นคู่จริงไม่ได้ ทั้งคู่ก็ยังสามารถเป็นพี่น้องกันได้นั่นเองและเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา สาวรถไถก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยทำให้หลายคนก็แอบลุ้นว่าพี่ฮงจะไปรอรับที่สนามบินหรือไม่แต่สุดท้ายก็ไร้เงาพี่ฮงแถมตลอดเวลาที่อยู่ไทยทั้งคู่ก็ไม่ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอีกด้วยทำเอาหลายคนเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์นี้จนถึงขั้นไปโจมตีสาวรถไถว่าไม่สนใจพี่ฮงเหมือนตอนที่พี่ฮงบินไปหาเธอที่เบลเยียมแถมยังมองอีกว่าพอตัวเองดังขึ้นมาแล้วก็จะทิ้งพี่ฮงแต่ทั้งนี้ก็ยังมีอีกฝ่ายออกมาปกป้องทั้งคู่ค่ะโดยมองว่าแฟนคลับคาดหวังกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากจนเกินไปโดยยังไม่รู้เบื้องหลังด้วยซ้ำว่าเขาคุยกันยังไงอีกทั้งทั้งคู่ก็ออกมาพูดตลอดว่าตอนนี้เป็นพี่น้องกันและล่าสุดในขณะที่สาวรถไถกำลังไลฟ์สดก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกครั้งงานนี้สาวฝนก็เลยถือโอกาสเคลียร์สถานะความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนกันไปเลย
ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะยังคุยกับพี่ฮงไหมคะทางนี้มีแอบเสียใจทุกคนไม่ต้องเสียใจนะคะเป็นเป็นพี่น้องกันค่ะเราแบบ คุยกันบ้างอัปเดตชีวิตนะคะแต่แบบว่า มีความสัมพันธ์ดีๆให้กันถึงแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันเนาะไม่ต้องเสียใจทุกคนใช้ชีวิต happy ดูคอนเทนต์ให้มีความสุขสนุกไม่แน่ตอนกลับไทยอีกรอบนึงอาจจะแบบมีคอนเทนต์ด้วยกันเพราะว่าที่กลับไปล่าสุดก็คือไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆเราไม่ได้คุยกันเชิงจีบกันมาตั้งแต่แรกนึกออกไหมคือเหมือน หนูเข้าไปคุยกับพี่เขาทำคอนเทนต์ด้วยกันใช่ไหม แล้วพอมันเป็นไวรัลมาเหมือนเหมือนพี่เขาก็เห็นแล้วว่าคนแบบชื่นชอบเยอะหนูก็เห็นว่าคนชื่นชอบเยอะก็เลยคุยกันเล่นๆเฮฮามันก็เลยเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรกันตั้งแต่แรกไงมันเลยแบบเป็นตัวของตัวเองเล่นๆเฮฮาแล้วคนมันก็เลยแบบชอบใช่ไหมพี่เขาก็ไปโพสต์ในอจอใช่ไหมว่าแบบถ้าสิบล้านวิวเขาจะมาหาหนูสรุปถึง แล้วก็คิดว่าแบบถ้าพี่เขาจะมาทำคอนเทนต์ก็คือทำก็ก็ไปแค่ไปจอยคอนเทนต์กับเขาให้คนดูเห็นคนชอบอะไรเงี้ย ก็แค่นั้นแต่พอแบบเหมือนพอเขาประกาศปุ๊บคนก็เหมือนตั้งตารอไงว่าแบบพี่ฮงจะมาหาผู้หญิงคนนี้อะไรแบบเนี้ยแต่พอเหมือนแฟนคลับ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบจับตาลุ้นมากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่ากลัวว่าแบบว่าเออเดี๋ยวมันจะดราม่าในอนาคตอะไรเงี้ยถ้าเราแบบเล่นกันต่อหรืออะไรอย่างงี้ไหมซึ่งมันก็มันก็มีจริงๆมันก็มีมาโดยตลอดมันก็มีจริงแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นเราเล่นกันมันไม่เคยมีดราม่าไงค่ะแต่พอเล่นมาเรื่อยๆแล้วแบบดราม่ามันเริ่มเกิดแล้วหนูบอกว่าแล้วหนูบอกตั้งแต่แรกเลยว่า ไม่เอาดราม่านะแบบหนูไม่ได้เข้าคือหนูคนอะบอกมาบอกใช่ไหมว่าแบบหนูดังแล้วหนูแบบทิ้งพี่ฮงไม่คุยกับพี่ฮงคุยได้ค่ะคุยได้เหมือนเดิมเลยแต่แค่ พอไปคุยก็ดราม่าพอไม่คุยก็ดราม่าคือสุดท้ายไม่ว่าจะทำยังไงมันก็จะโดนสักทางหนึ่งหรอกไหมเลยไม่รู้จะทำตัวยังไงเหมือนพอเราทำอะไรไม่ถูกใจเขาที่เขาคาดหวังไว้ที่เราจะเป็นแบบนั้นอะเขาก็ดราม่าใส่เรามาว่าเราซึ่งหนูพูดตรงๆอะทุกคนอะชอบบอกว่าชอบคนตรงๆชอบคนแบบเนี้ยแล้วหนูอะพูดตรงมาโดยตลอดตรงๆอะแต่คนไม่ชอบ ก็เลยไม่รู้จะทำไงแล้วเลยเงียบเลิกจะเงียบดีกว่าเพราะว่าจะให้มานั่งโกหกอ่ะหนูทำไม่ได้อะเออเราตอบสนองเขาไม่ได้เราไม่ได้อยากให้เขาเสียใจเราแบบแต่เราก็ไม่ได้อยากจะพยายามเสิร์ฟความสุขให้หมายถึงว่าเสิร์ฟความสุขให้ขนาดนั้นนะถ้าเรายิ่งเสิร์ฟต่อแล้วสุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนก็ถ้าจะให้เสแสร้งพูด ให้ทุกคนรู้สึกดีในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เลือกที่ไม่ไม่พูดดีกว่า แล้วหนูพูดมากก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าพูดมากปุ๊บผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่ที่หนูคนเดียวเนาะดราม่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่หนูคนเดียวบางทีคนก็ไปแบบเออนั้นพี่ฮงก็อย่างงี้คือ ทำไม topic นี้มันต้องหาคนเอาดราม่าไปลงฝั่งใดฝั่งหนึ่งโทษฝั่งใครฝั่งหนึ่งซึ่ง เจอกันก็คือเจอกันไม่คุยกันก็คือไม่คุยกันเป็นอะไรกันไม่ได้ก็คือเป็นอะไรกันไม่ได้ทุกคนคือทำทำใจสบายๆแค่นี้คือจบทุกคนสามารถเลือกที่จะไม่ดูได้ไงอันนี้มันจะไม่มีการ toxic ใส่กันมันจะแบบเออน่ารักไม่ชอบก็ไม่ต้องดูหนูก็ไม่ได้ทำอะไรให้หนูก็ไม่ได้ผิดแล้วหนูก็ต้องมานั่งนอยหรืออะไรเงี้ยมันจะติดเป็นนิสัยนะทุกคนหมายถึงว่าแบบถ้าไม่ชอบปุ๊บต้องพ่นต้องพูดอะไรเงี้ยแล้วแล้วทุกคนก็แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องเหมือนแบบปกติอะเหมือนแบบถ้าไม่ชอบอะไรถ้าไม่ถูกใจอะไรจะต้องพิมพ์จะต้องพูดออกไปให้ตัวเองได้ระบายอะไรเงี้ยทั้งที่เลื่อนผ่านได้ปล่อยผ่านได้มันจะฝังหรือก็แบบว่าเออกลายเป็นคน toxic โดยที่ไม่รู้ตัวถ้าเราไม่ชอบปุ๊บเราลองเลื่อนผ่านปุ๊บรีบไปหาอะไรใหม่ๆอย่างอื่นดูสนุกสนุกอะชีวิตทั้งวันอาจจะมีความสุขคือหนูไม่โกรธที่ไม่ชอบอะมันมันมันเป็นเรื่องปกติอะแต่นั่นแหละอย่าว่ากันเลยเวลาที่หนูอ่านหรือเจออะไรเงี้ยมากๆอะหนูไม่ได้เก็บมาเครียดหรอกแต่ไม่รู้ว่ามันแบบสะสมแล้วมันไม่รู้ตัวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็คือพยายามไม่ดูพยายามไม่สนใจเพราะว่าตอนแรกอะดูเขาแบบอยากรู้ไงว่าแบบบางทีเราแบบเราทำอะไรผิดไปจริงๆหรือเปล่าหรือแบบเราทำตรงไหนไม่ดีเราพูดตรงไหนไม่ดีหรือเปล่าเราก็ต้องแบบเช็คใช่ป่ะแบบเออ เราเปลี่ยนไปแบบไม่น่ารักตรงไหนอะไรเงี้ยก็แค่เช็คแต่พอไปดูแล้วมันเจอคอมเมนต์ที่แบบ ในสิ่งที่มันไม่ควรจะโดนด่าตอนนี้ก็คือเลิกเลิกอ่านแหละพอหนูอ่านคอมเมนต์ที่มาด่าหนูหนูยังไม่ด่ากลับเลยอะหนูก็เห็นคอมเมนต์ปุ๊บหนูก็เลื่อนผ่านแล้วหนูก็ไปเปิดคลิปตลกดูหนูก็มีความสุขเหมือนเดิมเราไปมีความสุขกับอะไรที่มันเป็นปัญหาจริงๆกับชีวิตอะอันนี้คือเขาเรียกว่าคนสาธารณะที่อยู่ภายนอกชีวิตไม่ได้มีผลต่อชีวิตอะมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อชีวิตเราหนูจะทำยังไงมันไม่มีผลอะไรต่อชีวิตพี่เลยถ้าสมมติว่าหนูทำคอนเทนต์นึงมีความสุขพี่ดูพี่มีความสุขแค่นั้นจบขำเฮฮาถ้าวันนี้ไม่มีความสุขเด็กคนนี้ไม่เลิศละเลิกดูแล้วชีวิตพี่ก็จะ happy เหมือนเดิมเพราะว่าพี่ไม่ดูคนนี้ที่ พี่ดูแล้วไม่มีความสุขพี่ไปหาอย่างอื่นดูและสมมติว่าเลื่อนมาเอ้ยคอนเทนต์นี้ทำตลกอีกแหละก็ดูคลิปนั้นมันจะได้ไม่ต้อง toxic ใส่กันทุกคนลองคิดว่าทุกคนเปิดไปดูในทีวีแล้วไม่มีปุ่มเม้นทุกคนเปิดไปดูสารคดีสัตว์ไม่ชอบกดเลื่อนทุกคนคงไม่ดูแล้วแบบนั่งด่าเนอะปะละครจบก็คือจบมีความสุขแค่ตรงนั้น ก็คือแค่ละครจบอะรู้ว่ามันเป็นแค่ละคร
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เราก็ดูด้วยความน่ารักแบบพี่น้องกันไปก่อน ส่วนเรื่องขยับสถานะความสัมพันธ์อะไรยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ก็ต้องให้เวลาทั้งคู่และรอเอาใจช่วยกันอย่างเงียบๆดีกว่านะคะ อย่าดราม่ากันเลยนะ